สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงทุกทุกท่านพี่น้อง พบกับสองน้องมินนี่มินนี่อีกคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือการหาอยู่หากินยามแลงพี่น้องเอ้ย สิพา พี่น้องไปเบิ่ง สาวเอนจิ สอนกับ เพิ่นสอนฮวกพี่น้องเอ้ย สอนลูกฮวกลูกออด กลับไปแหละบ่ฮู้ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยสอนแต่หมองเก้า มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเพิ่นสอนกับไผ
สบายดีพี่น้อง มีอยู่
ว่านนี่ยาดอนสอนนั่นนี่แหละ
มือใด
เมื่อวาน
ได้อยู่
อืม มันยังยังอยู่ติ
ยัง
ผักขะแยงน้อยกำลังป่ง มีแต่เพือง
มีอยู่ใด
ใส่ เบิ่งดู
เด้
อืม หัวกบพี่น้องเอ้ย ใส่เอาคะแนน
อืม
โอ้ย มืด
อย่ามัน อย่าพยาน
ไปสอดมึงนู่นอยู่น้อง น่ะมันยังบอนอยู่ มันขึ้นมาอยู่แถวตื้นนี่บ่จัก
ลบไปลบมาสองลบจ้ะ
อืมแม่นอะไรจอย ฮันเลน่ะลอยอยู่แถวตื้นๆน่ะ
เอาละสวิ่งตอนก็ได้คันยามันเนาะ
อืม
เอา
พาพี่น้องไปเบิ่ง กะพี่น้อง กะที่เฮาสูบน้ำตกวางหันเด้พี่น้อง จำกันได้บ่ หลังจากเฮาสูบน้ำหว่านกะแล้ว ฝนก็เทลงมา โอ้ย ห่างอะไรพี่น้อง แถมมีแต่ห้อยงัวกิน หัวอ่อนห้าวหัวอ่อนแองัวมันเลยหมุนเข้ามา งัวเขากินเท่าได้เถื่อ โอ้ยคือออกห่างแล้วก็อาจสิบ่นาอยู่นั่นนี่ มักซิดาสุกหุง บ่ได้เปิดเผยดอกว่าเพิ่น สาวแองจี้เพิ่นสอนหัวกับไผ ให้พี่น้อง เดาๆกันเดาๆกันเอาเองพี่น้อง ฝนตกน้ำเต็มหนองเลยนะ บ่ทันได้ปล่อยปลา บ่ถือเลขบ่ทันปล่อยดอก การถือเลขพอสิได้ไป ซื้อลูกปลามาปล่อย จักเพิ่นสอนกับไผเฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เฮาหาก็เห็นมื้อนี่
เอาปิดออกมา ปิดบิดหัวมันออกมันสิ จบก่อน
ทั้งใส่ทั้งสอนมกเลยเป็นยังเอ่ย
อืม
สิดังไพ่ให้
มันไปตองบ่มีแทน
สิเมื่อเอาไว้นะนั่นน่ะให้สวนยาดอน
พอปานนั้น เมื่อไหร่ขี้ข้านใจ โย่
ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย มืดแล้ว
หนาลงมาแค่มัน โอ้ยป่าจะฟ้องป่า
บ่นะ
เดี๋ยวพ่อ
บ่ทันปล่อย บ่มีเงินซื้อ
ไม่ได้จะไม่บอก
เลขบ่ถือ หน้าป้ามีอยู่หรือห่วง
ถ้าแม่บริสอนน้ำลาย
ฮะแล่นจากจ้าเคย
ที่ได้บ่ได้ดอกแรงจากแก มันคือ
เฮ็ดอยู่ น่ะข้าวหุง หึ อย่าโดนนะสอนลงไปลงมาอยู่
มือไหนวะนี่
อือ สอนแต่ในนี้แล้ว
ไปน้อง เรามาจอนกันไปวัน
ตะเวน เป็นคาเลยเนาะ นี่
ยังด่าน้อย
มันอยากเปิดเลย
เขาสอนชั่วมือ
มือมือละสองจู
คุณนะ
ทูนเลย
เมื่อวานนี้นะ
อืม คุณคำ
มันก็แฟนบริสุทธิ์
อืม เก่งเครียดห้อง มือกล่องเป็นใบพี่น้องย่านสิเพิ่นอาย ซิมเอา เว้าดังบ่ได้ย่านเพิ่นอาย
อืม มันมีแบบ อยากให้สิดู มันยาก อ๋อไม่
สีดาสุก
พอนดู เราก็มีลายฟอนมันจะอ้าว น้ำเอาดูตีนไม่เหรอ ไม่น่าไม่เป็นไร นี่เสือกันได้ค่ะ ขอไม่ด้านบ่ครับ
ยอด ยอดเอา
ไม่รู้คุณ
มีบ่ ถืออยู่
มีอยู่เด้อ
ฮะ <laughs> งูน้อย จะมันเป็นขานะมันเต้นไปแล้ว
เนาะเดี๋ยวจะเป็นนั่นช้างกับอยากสุดเหรอ
โห ใส่เอาคักแน่เลย เมื่อละแกงได้เลย ไม่ต้องไปใส่
เพื่อเมื่อเพื่อสิใช้อันนี้นะ
อืม
น้องจ้ะ
แล้วหัวเขียด มันเป็นขาแล้ว บ่มีหอยเนาะ แต่เก่าก็จะมีหอยพี่น้องเอ้ย <coughs> ขออภัยพี่น้อง ลาเลยพี่น้องมาเลย ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้ง กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย มือกล้องกับเมื่อยละลอยละพี่น้องเอ้ย หึอิหยังวะ กระปู อยู่ดีมีแห้งกันเบิดสุขุสุคน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ฮักแพงทุกคนพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ สบายดี